สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการใส่ตัวลดกำลังอัดของ จี ที เอส สามร้อย แรกก็ตั้ง mark ให้ตรงเรียบร้อยก่อน จุดนี้ คนถอดมาแล้วลืม เนี่ยก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ด้านนี้เข้า อ่า ก็ใส่น็อตหัวจม นี่ ทำมือเดียวลำบากหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยอัดทีหลัง ก็นี่ครับ ตัวนี้ พลาสติกตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ในร่องมันจะกิ้งอยู่ในนี้ เป็นตัวล็อก ก็ระวังร่วงด้วยเวลาใส่ แล้วก็แกนนี้ไป นี่ไปอยู่ในรูนี้นะ นี่ ก็ค่อยๆบิดไป แล้วก็กดไว้ด้วย ให้มันสนิทกับแผ่นด้วย ค่อยหมุนไประวังร่วง แค่นี้ก็เข้าแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ แค่นี้ แล้วก็ ใส่สปริง สปริงก็อยู่อย่างนี้นะ เราจะฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ไปล็อกกัน ก็บิด นะ นี่ ยากหน่อยทำมือเดียว อึ๊บ อยู่อยู่อย่างนี้นะ จะเด้งอย่างนี้ ก็ แผ่นนี้ อยู่ใส่น็อตกัน อย่างนี้ โอเคจบ